วุฒิศักดิ์คลินิก เพราะความสวยรอไม่ได้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ E-news by daradaily นะคะวันนี้มาเจอกับกุ๊กไก่ค่ะแน่นอนเลยนะคะทุกเรื่องราวการอัปเดตคนบันเทิงค่ะและเป็นประจำอยู่แล้วนั่นเองนะคะว่ามาเจอกุ๊กไก่ข่าวบันเทิงเอเชียร้อนๆแซ่บๆรอพร้อมเสิร์ฟอย่างแน่นอนเลยเองนะคะรวมไปถึงค่ะวันนี้เราจะมาอัปเดตนะคะในส่วนของภาพยนตร์เข้าฉายด้วยนั่นเองค่ะเอาล่ะตอนนี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้นี่เขาบอกว่าเป็นช่วงของแบบซัมเมอร์แล้วช่วงซัมเมอร์แบบนี้ใครที่แบบว่ามีโปรแกรมร้อนๆอะไรนะคะส่งมาบอกกันหน่อยดีกว่าเมาส์มอยกันหน่อยดีกว่าค่ะที่ 4221839 ค่ะแต่เอ๊ะพูดถึงซัมเมอร์แล้วอย่างแรกที่หลายๆคนจะนึกถึงคืออะไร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 เสียงแอคโค <laughs> อย่างแรกที่คุณจะนึกถึงนะคะนั่นก็คือการถ่ายแบบชุดว่ายน้ำนั่นเองค่ะการถ่ายแบบชุดว่ายน้ำนะคะแน่นอนเลยนะคะว่าคนที่จะได้รับเลือกมาถ่ายจะต้องแบบเป็นคนที่มีหน้าตาที่ดีมีหุ่นที่แบบเสียแล้วก็สวย นั่นไงนั่นไงคนแรกๆที่ทุกคนจะนึกถึงเนี่ยอาจจะเป็นกุ๊กไก่นะคะคือก็เข้าใจอะค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะมีนักแสดงหลายๆท่านคนบันเทิงหลายๆท่านเลยนะคะที่มาขึ้นปกนิตยสารในการถ่ายแบบชุดว่ายน้ำค่ะมาดูกันดีกว่านะคะว่าซัมเมอร์นี้เนี่ยใครมาทำให้แบบว่าแผงหนังสือร้อนๆกันบ้างเองนะคะเริ่มต้นกันเลยค่ะที่แม่สาวพราวเสน่ห์คนนี้ค่ะพี่บุ๋มปนัดดาเองนะคะรดเชิดเชิดเลยค่ะเพราะว่าควงสองหนุ่มค่ะเป็นสองหนุ่มหุ่นล่ำเลยนะคะ มาถ่ายแบบให้กับนิตยสารวอลลุ่มมันเองนะคะโอ้โหทั้งความเซ็กซี่ทั้งความอวบทั้งความอึมเรียกได้ว่าสุดฤทธิ์สุดเด็ดมากๆเลยนั่นเองนะคะสำหรับคุณบุ๋มปนัดดานะคะกับนิตยสารวอลลุ่มค่ะสาวคนถัดไปค่ะสาวคนนี้มีความน่ารักสดใสนะคะถึงแม้ว่าจะอยู่ในวงการมาแบบยาวนานมากๆมีผลงานให้เราเห็นได้แบบหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะแต่ว่าความสดใสน่ารักแล้วก็ความเซ็กซี่ไม่เคยเสื่อมคลายกับพลอยเชอร์มานนั่นเองค่ะล่าสุดนะคะทางนิตยสาร In Special เองนะคะก็จัดเต็มค่ะความน่ารักสดใสโอ้โห ถ้าเกิดหนุ่มๆคนไหนได้เห็นนะคะกุ๊กไก่รับรองเลยค่ะว่าต้องอิจฉาดรนาวินต้าอย่างแน่นอนขนาดกุ๊กไก่เห็นนะยังรู้สึกเลยว่าเป็นคนที่อวบนะอวบแต่ว่าดูแล้วแบบมันมีความเซ็กซี่อยู่ในนั้นแบบล้นมากๆเลยอ่ะมาต่อกันดีกว่าค่ะคราวนี้นะคะเป็นหนึ่งสาวสวยนะคะสาวคนนี้ค่ะพีคพรัชยานเองนะคะหวานใจของคุณเต๋อค่ะคุณเต๋อเองนะคะพระเอกร้อยล้านค่ะซึ่งสาวคนนี้นะคะแฟชั่นเซ็ตนี้เนี่ยจะเป็นแนวแบบว่า two piece ค่ะเอาใจวัยรุ่นเองนะคะถ่ายมาแล้วเนี่ยน่ารักสดใสอย่างแน่นอนค่ะปิดท้ายที่ความเซ็กซี่จากสาวคนนี้ค่ะลูกโป่ง AF4 นะคะคือถ้าเกิดใคร เห็นแฟชั่นชุดนี้กุ๊กไก่เชื่อเลยนะคะ ว่าจะต้องบอกลูกโป่งค่ะ ลูกโป่งลองมาเป็นนางแบบดูไหมคิดว่าน่าจะแบบว่ารุ่งพอๆกันกับการเป็นนักร้องเลยแหละอ่ะเอาเป็นว่ายังไงนะคะสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่า จะมีสาวสวยคนไหนอีกบ้างนะคะ ที่มาถ่ายแฟชั่นชุดว่ายน้ำกันนะ รอติดตามต่อไปแล้วกันนะคะ แต่อยากรู้จังเลยอะว่าคนบันเทิงเนี่ยเขาจะอยากให้ใครนะคะ ให้สาวคนไหนมาถ่ายแบบชุดว่ายน้ำกันบ้างไปฟังกันดีกว่าค่ะ
ช่วงซัมเมอร์มันก็จะเป็นเรื่องปกติที่จะต้องมีการถ่ายบิกินี่ใช่ไหมคะ ก็คนที่แคทนึกถึงเนี้ยชอบเจนนิเฟอร์แอนนิสตันก็ได้หรือนาตาลีพอร์ตแมนเพราะว่าแบบไม่รู้สิคือมีความรู้สึกว่าเขาดูแบบ sport sport ดีอะแล้วก็แบบดูใสๆก็คงจะเป็นแนวแบบ ใสๆทะเลสวยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซัมเมอร์นี้นะครับก็อยากเห็นพี่ตุ๊กกี้เขาถ่ายแบบถ่ายแบบเป็นน่ารักน่ารักฮาฮาอะไรครับจะได้สร้างสีสันให้คนไทยจะได้มีความสุขกันอะไรอย่างเงี้ยครับพี่เขาก็เหมือนเป็นแบบเป็นความสุขของคนไทยอะไรเงี้ยครับที่คนติดตามแล้วก็จะแบบจะยิ้มได้เมื่อเห็นพี่เขาอะไรเงี้ยครับใส่ชุด สีสันสีสันแต่ว่าแบบ คือไม่ต้องใส่ชุดว่ายน้ำอะไรครับแต่คือแบบเป็นชุด ที่เหมาะกับพี่เขาแบบตลกตลกอะไรเงี้ยครับเป็นดีไซน์แปลกๆที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับ
ก็ส่วนบี้เนี่ยก็ ชื่นชมพี่พลอยเชอร์มานมาตั้งแต่ ที่มาเมืองไทยแล้วเนี่ยครับคือเห็นบาง MV แล้วก็เห็นในละครก็แบบพี่เขาสวยก็อยากเห็นครับพี่เขาสวยมากครับ
ค่ะ แล้วอยากได้สไตล์การถ่ายเป็นแบบไหนเป็นธีมยังไงเอ่ย
เป็นธีมยังไงก็ไม่ต้องโปมากก็แค่โชว์แขนโชว์ขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูเซ็กซี่อยู่แล้วครับครับผม
เป็นเหมือนแบบริมทะเลหรือ
ริมทะเลริมชายหาดแล้วก็แบบ กลางแบบกลางแดดเลยแล้วก็ Oh my god
Oh my god.
<laughs> ครับ
ที่ว่าเซ็กซี่ที่สุดแล้ว
เซ็กซี่เซ็กซี่ครับ
สำหรับนัทเนี่ย นัทปลื้มพี่นัทมีเรียมานานแล้วนะครับคือคิดว่าเขาเป็นคนที่เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์สวยน่ารักเซ็กซี่ในคนคนเดียวกันก็แต่ไม่รู้พี่เขาจะอยากถ่ายหรือเปล่านะ <laughs> ก็ลองดูแล้วกันว่าถ้าพี่นัทมีเรียอยากถ่ายก็อยากจะเห็นพี่นัทมีเรียถ่ายชุดว่ายน้ำดูบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่า สไตล์ไหนนี่คงต้องแล้วแต่พี่เขาละกัน
ได้คอนเซปต์อะไรเงี้ยอยากให้มันออกมาเป็น
คอนเซปต์อะครับจริงๆแล้วเอาเป็นคอนเซปต์แบบว่า Summer in Thailand อะไรอย่างงี้ดีไหมช่วยรณรงค์การท่องเที่ยวไปด้วยอย่างนี้ได้ผลประโยชน์หลายทางนะครับคือเพราะว่าเมืองไทยเรามันก็จะมี หาดทรายสวยๆหลายที่อะไรเงี้ยครับก็อาจจะเป็นแบบว่าธีมแบบ ไม่รู้ชุดว่ายน้ำอะไรที่มันแบบว่าดูเข้ากับ ชายหาดไทยๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือต้องประยุกต์นิดนึงให้มันดูแปลกประหลาดนิดนึงครับผม
เอาเป็นพี่ตุ๊กกี้แล้วกันครับ
อืมอยากเห็น
คงฮือฮาดีอะครับเพราะว่ายังไม่มีใครเอาพี่ตุ๊กกี้ไปจับถ่ายชุดว่ายน้ำเลยอะไรเงี้ย
อืมแล้วจะเห็นอยากเห็นพี่ตุ๊กกี้เป็นชุดเป็นธีมแบบไหนอะคะ
ขอแบบเซ็กซี่สุดยอดแล้วกันเพราะว่าก่อนหน้านี้คืออาจจะเคยเห็นในหนังหรือว่าในอะไรเงี้ยเขาบางทีเขาก็มีคล้ายๆชุดว่ายน้ำแบบเป็น แนวแบบย้อนยุคหน่อยขำๆตามสไตล์พี่ตุ๊กกี้อะไรเงี้ยถ้าเกิดเรามาแบบแต่งแบบเซ็กซี่สุดๆเลยอะไรเงี้ยก็คงจะแปลกอีกแนวหนึ่งนะไม่แน่นะแบบคนอาจจะซื้อถล่มทลายก็ได้เล่มนี้อะไรเงี้ย
อืมอยากจะให้มีแบบ prop เพิ่มอะไรที่แบบว่าแปลก
ไม่ต้องเอาแบบเอาเสื้อผ้าน้อยที่สุดเลย
ลายดอกลายอะไร
ไม่ต้องเอาแบบว่าธรรมดายังไงก็ได้สีดำสีแดงอะไรยังไงก็ได้แต่ว่าเอาแบบให้เซ็กซี่มากที่สุดเลย
ชุดอ๋อเรียกแบบชุด
เน้นว่าชุดน้อยสุดเสื้อผ้าน้อยสุดอะไรเงี้ย
อยากเห็นใครถ่ายแบบนะฮะสำหรับซัมเมอร์นี้ ก็อยากเห็นน้องมีนนะฮะ
มีอะไรอ่ะ
น้องมีนช่อง 7นะฮะ ใช่ครับก็ แล้วก็น้องกี้รัฐกร <laughs> น่าจะแบบออกมาเซ็กซี่นะครับแล้วก็ แนวไหนเหรออาจจะไปทะเลอะไรอย่างนี้ก็ได้ฮะแนวแบบว่า
ใส่ชุดว่ายน้ำ
ใส่ชุดว่ายน้ำหรืออาจจะเป็นสบายๆแล้วแต่ ครับผมก็ แนวอยู่ในทะเลครับผม ไปเกาะไปอะไรก็ได้แล้วแต่ครับ
สำหรับ ซัมเมอร์นี้เหรอครับ อยากเห็นใครใส่ชุดว่ายน้ำ ถ่ายแบบจริงๆผมก็ยังไม่ได้คิดมานะครับแต่ว่า ถ้าสมมุติว่า ให้คิดแบบไวๆตอนนี้ น่าจะเป็นเทย่าลอเชอร์ครับ เพราะว่าผมไม่เห็นน้องเขาถ่ายอะไรมานานแล้วอะครับ เห็นในโฆษณาครั้งหนึ่งแล้วก็ดูเขาโตขึ้นก็อยากจะดูว่า สดหุ่นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ ประมาณนั้นแหละครับผมครับ
แล้วให้เขาใส่ชุดเป็นธีมแบบไหนยังไงดีอะคะ
ธีมอะครับ
ใช่
ก็ต้องเซ็กซี่ครับ ก็ต้องเป็นชุดว่ายน้ำมันก็ บ่งบอกอยู่แล้วครับว่าต้อง two piece อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เต็มที่ฮะเต็ม max เลยครับผมเต็ม max เลยครับครับผม
เอาละค่ะ ก็ได้ฟังกันไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ในส่วนของคนบันเทิงนะคะ ว่าเขาเนี่ยอยากจะเห็นว่าใครมาถ่ายแบบอะไรยังไงกันบ้างนะคะ แต่ลองคิดดูสิคะวันนี้ไม่ว่าจะเป็นนะมีทั้งพี่นัทมีเรียนะคะ ที่อยากจะเห็นถ่ายชุดว่ายน้ำใช่ไหมบางคนค่ะ ก็อยากเห็นพี่ตุ๊กกี้ชิงร้อยของเรานะคะมาถ่ายแบบชุดว่ายน้ำตายแล้วว่ะ ไซส์เล็กๆอย่างนั้นนะเกิดว่าถ้าเกิดถ่ายออกมานะคะ จะต้องแบบน่ารักสดใสอาจจะเป็นชุดแบบของแบบfirst bar ของเด็กๆโอ๊ยพี่ตุ๊กกี้หนูล้อเล่นนะ จริงๆแล้วนะคะ ต้องรอดูละกันไม่แน่นะคะ อาจจะมีเซอร์ไพรส์ของวงการบันเทิงเห็นพี่ตุ๊กกี้นะคะ ถ่ายแบบชุดว่ายน้ำค่ะ แต่สำหรับกุ๊กไก่นั้นจริงๆแล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่ามีหลายคนนะคะติดต่อเข้ามาก็กริ๊กกริ๊กกริ๊กแต่ว่ากุ๊กไก่ก็แบบคือต้องปรึกษาหลาย ๆ ฝ่ายก่อนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ค่อยอยากจะให้ถ่ายแฟชั่นค่ะถึงแม้ว่ากุ๊กไก่จะหุ่นดีมากขอย้ำว่าดีมากนั่นเองนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวพักเรื่องราวของซัมเมอร์กับชุดว่ายน้ำไว้ก่อนละกันค่ะ เพราะว่าช่วงหน้านะคะเราจะมาอัปเดตค่ะ Asian ข่าวบันเทิง Asian กันนั่นเองนะคะ อยากรู้ว่ามีข่าวไหนบ้าง แล้วก็อยากจะให้รายงานข่าวของใครบ้าง ส่ง SMS มาบอกกันได้เลยนะคะ 4221839 ค่ะ พักกันครู่เดียวค่ะ
ขอขอบคุณ วุฒิศักดิ์คลินิก